สวัสดีครับ พบกับผมครูแซมจากช่อง E-Burmese Learning ครับ วันนี้เราจะมาเรียนต่อ อี พี สาม และเจาะลึกกิจวัตรประจำวันในภาษาพม่ากันนะครับ เราตามไปดูกันได้เลยครับ เรามาดูประโยคประโยคตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ ตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำ ตอนนี้ภาษาพม่าจะพูดว่าอคุ อคุ อคุ ตอนนี้ อคุ อคุ คำว่าอาบน้ำ อาบน้ำ ภาษาพม่าพูดว่า เยโช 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 อาบน้ำ เยโช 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 ตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำ ตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำ အခုရေချိုးနေတယ် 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 အခုก็คือตอนนี้ ရေချိုးနေတယ် ရေချိုးနေတယ် กำลังอาบน้ำ ตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำ အခုရေချိုးနေတယ် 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 เรามาดูตัวอย่างประโยคที่สองกันนะครับ ฉันกำลังแปรงฟัน ฉันกำลังแปรงฟัน ฟัน ฟันภาษาพม่าพูดว่า ตัว ตัว ฟัน ตัว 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 กำลังแปรง กำลังแปรง တိုက်နေတယ် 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 တိုက် တိုက်แปลว่าแปรง กำลังแปรง กำลังแปรง တိုက်နေတယ် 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 ฉันกำลังแปรงฟัน ฉันกำลังแปรงฟัน သွားတိုက်နေတယ် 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 กำลังแปรงฟัน သွားတိုက်နေတယ် သွားတိုက်နေတယ် ตัวอย่างประโยคที่สามฉันกำลังล้างหน้า ฉันกำลังล้างหน้า หน้าหรือว่าใบหน้าภาษาพม่าพูดว่า เมียนา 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 ใบหน้า ใบหน้า เมียนา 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 กำลังล้าง กำลังล้าง ติดนี่แด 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 คำว่าล้าง ติด ติด แปลว่าล้าง กำลังล้าง ติดนี่แด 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 ฉันกำลังล้างหน้า ฉันกำลังล้างหน้า မျက်နှာသစ်နေတယ် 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 กำลังล้างหน้า မျက်နှာသစ်နေတယ် မျက်နှာသစ်နေတယ် ตัวอย่างประโยคที่สี่ ฉันกำลังกินอาหารเช้า ฉันกำลังกิน อาหารเช้า ฉันกำลังกินอาหารเช้า อาหารเช้าภาษาพม่าพูดว่า มันเนสซา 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 อาหารเช้า มันเนสซา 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 คำว่ากำลังกิน กำลังกิน စားနေတယ် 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 กำลังกิน စားနေတယ် စားနေတယ် ฉันกำลังกินอาหารเช้า ฉันกำลังกินอาหารเช้า မနက်စာစားနေတယ် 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 กำลังกินอาหารเช้า မနက်စာစားနေတယ် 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 ดูตัวอย่างประโยคที่ห้ากัน ฉันกำลังไปทำงาน ฉันกำลังไปทำงาน งานที่นี่แปลว่าอโลก งานแปลว่าอโลก อโลก อโลก แต่ถ้าจะพูดว่าทำงาน ทำงานอโลกโลก อโลกโลก กำลังไป กำลังไป ตัวนี่แด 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 กำลังไป ตัวนี่แด ตัวนี่แด ฉันกำลังไปทำงาน ฉันกำลังไปทำงาน อโลกตัวนี่แด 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 กำลังไปทำงาน อโลกตัวนี่แด อโลกตัวนี่แด เรามาดูตัวอย่างประโยคที่หกกันนะครับ ตอนนี้รถติดมาก ตอนนี้รถติดมาก คำว่าการจราจร การจราจรภาษาพม่าจะพูดว่าลานตัวลานลา ลานตัวลานลา ลานตัวลานลา การจราจร ลานตัวลานลา ลานตัวลานลา ถ้าเราจะบอกว่ารถติดหรือจราจรติด พูดง่ายๆว่ากาจะ กาจะ กาจะ ถ้าเราจะพูดว่าจราจรติดก็ ลานตัวลานหลาจะ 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 รถติด กาจะ กาจะ ตอนนี้รถติดมาก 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 အခုကားအရမ်းကျပ်တယ် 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 รถติดมาก ကားအရမ်းကျပ်တယ် ကားအရမ်းကျပ်တယ် ตัวอย่างประโยคที่เจ็ด เที่ยงนี้คุณอยากกินอะไร เที่ยงนี้คุณอยากกินอะไร เที่ยงหรือมื้อเที่ยงภาษาพม่าจะพูดว่าเนเลซา เนเลซา เนเลซา มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง เนเลซา เนเลซา อยากกิน อยากกิน สาชินแด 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 คำว่าอยากหรือต้องการ ภาษาพม่าจะพูดว่าชิน อยากกิน สาชินแด สาชินแด เที่ยงนี้คุณอยากกินอะไร เที่ยงนี้คุณอยากกินอะไร นี่แหละซาบาซาชินแล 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 เที่ยงนี้คุณอยากกินอะไร หรือว่า มื้อเที่ยงคุณอยากกินอะไร นี่แหละซาบาซาชินแล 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 เที่ยงนี้อยากกินอะไร นี่แหละซาบาซาชินแล นี่แหละซาบาซาชินแล ตัวอย่างประโยคที่แปด ฉันอยากกินอันนี้ ฉันอยากกินอันนี้ คำว่าอันนี้ภาษาพม่าพูดว่า ดีฮาหรือว่าดา ดาก็ได้ดีฮาก็ได้ ดาหรือดีฮา อันนี้ อันนี้ ดา ดีฮา อยากกิน อยากกิน สาชินแด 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 อยากกิน สาชินแด สาชินแด ฉันอยากกินอันนี้ ฉันอยากกินอันนี้ ဒီဟာစားချင်တယ် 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 อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้ ဒီဟာစားချင်တယ် ဒီဟာစားချင်တယ် ตัวอย่างประโยคที่เก้า ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง ชาเย็น คำว่าชาเย็นภาษาพม่าจะพูดว่าละแพะเยเอ ละแพะเยเอ ละแพะเยเอ ถ้าเป็นน้ำชาอย่างเดียวก็คือละแพะเย ชาเย็นก็คือ ละแพะเยเอ ละแพะเยเอ แก้วหนึ่ง หนึ่งแก้ว แก้วหนึ่ง ตะแควะ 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 แก้วหนึ่งหรือว่าหนึ่งแก้ว ตะแควะ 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 คำว่าแก้วภาษาพม่าจะเรียกว่าแควะ หนึ่งแก้ว หรือว่าแก้วหนึ่ง ตะแควะ ตะแควะ ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง လက်ဖက်ရည်အေးတစ်ခွက်ပေးပါ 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 ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง ขอชาเย็นแก้วหนึ่ง လက်ဖက်ရည်အေးတစ်ခွက်ပေးပါ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ